เมื่อซูเฉินตื่นขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เบื้องหน้าของเขาก็กลับมามืดสนิท ความมืดนี้ทำให้ซูเฉินรู้สึกหวาดกลัว เพราะคิดว่าตนเองสูญเสียการมองเห็นไปอีกครั้ง จนกระทั่งเขาเห็นแสงจันทร์ที่ส่องผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ที่แท้เป็นเพราะตกกลางคืนแล้วนี่เอง ซูเฉินถอนหายใจออกมาอย่างโล่งใจ ณ ตอนนี้ในที่สุดซูเฉินก็มีโอกาสได้ปล่อยตัวให้ยินดี และมีความสุขไปกับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ของดวงตา แม้ว่าคืนนี้จะมืดแต่เด็กหนุ่มก็ยังสามารถมองเห็นการตกแต่งห้องภายใต้แสงจันทร์สีเหลืองจางๆได้อย่างชัดเจน ขณะนี้ซูเฉินกำลังนอนอยู่บนเตียงไม้จันทร์ที่ถูกมุงหลังคาผ้าโปร่งสีแดงที่ปักลวดลายนกนับร้อย และฟีนิกซ์เอาไว้ข้างหัวเตียงเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไม้จันทร์สีแดงที่มีเครื่องประทินโฉมวางอยู่ด้านบนบานหน้าต่างทำจากผ้าฝ้ายนุ่มที่หน้าเตียงมีผ้าม่านทำจากลูกปัดแก้วหลากสีห้อยอยู่ สถานที่นี้สมควรจะเป็นห้องของกู่ชิงลั่ว นางเป็นคนพาเขามาที่นี่ ตอนนี้กู่ชิงลั่วไม่ได้อยู่ในห้องของนางซูเฉินชื่นชมทุกอย่างในห้องของกู่ชิงลั่วอย่างเต็มที่มันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีมารยาทแต่อย่างใด เพราะเขาเพิ่งได้การมองเห็นที่เคยสูญเสียของเขากลับคืนมา ดังนั้นซูเฉินจึงไม่สามารถยับยั้งความปรารถนาและแรงกระตุ้นให้สำรวจในโลกที่เต็มไปด้วยสีสันหลากหลายใบนี้ได้ เมื่อได้เห็นฉากที่มีสีสันอยู่ตรงหน้าเขาหากไม่ใช่ เพราะความจริงที่ว่ายามนี้เขาไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมที่จะทำซูเฉินคงจะเงยหน้าขึ้นและร้องตะโกนด้วยความยินดีอยู่นานเป็นแน่ สามปี สามปีที่เฝ้ารออย่างขมขื่นอดทนอยู่ท่ามกลางความมืดมิดที่ไม่มีจุดสิ้นสุดหลังจากรอมาเนิ่นนานและในที่สุด แล้วจะไม่ให้เขารู้สึกตื่นเต้นและกระวนกระวายใจเมื่อประสบความสำเร็จในการตามหาแสงที่ปลายอุโมงค์เจอได้อย่างไร ซูเฉินไม่สามารถควบคุมตัวเองไม่ให้ลุกจากเตียงได้ และนั้นทำให้เขาค้นพบว่าบาดแผลบนร่างกายของตนได้หายเป็นปกติแล้วแม้แต่ความเจ็บปวดเองก็ลดลงอย่างมากเด็กหนุ่มสามารถพูดได้เลยมันว่าเป็นเพราะยาของกู่ชิงลั่ว เมื่อเขาเดินออกมาจากห้องเด็กหนุ่มก็ได้เจอกับอีกห้องที่เงียบสงบกู่ชิงลั่วกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้องปราณสีขาวลอยล่องอย่างหนาแน่นหมุนวนไปรอบๆหน้าผากของนางอย่างที่คาดเดากันได้ นางกำลังฝึกฝนอยู่นั่นเอง กู่ชิงลั่วไม่ได้ลืมตามาดูเมื่อนางได้ยินเสียงรบกวนมีเพียงรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของนางเจ้าตื่นแล้วนั่งรอสักครู่ข้ากำลังจะฝึกเสร็จแล้วซูเฉินส่งเสียงอืมตอบรับเบาๆเพื่อไม่ให้ไปขัดจังหวะนางจากนั้นเขาก็หาที่นั่งลงด้านข้างเฝ้าดูการฝึกฝนของกู่ชิงลั่ว ไม่กี่เดือนที่ผ่านมากู่ชิงลั่วอยู่เพียงระดับของด่านหลอมกายาเช่นเดียวกับเขาดูจากลักษณะของการโคจรลมปราณเข้าสู่ร่างกายของนางแล้ว ตอนนี้กู่ชิงลั่วคงจะได้บรรลุด่านก่อเกิดลมปราณ และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญพลังต้นกำเนิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดซูเฉินก็เข้าใจว่าทำไมในช่วงเวลานี้นางถึงไม่ค่อยมาปรากฏตัวเด็กสาวกำลังทุ่มเทความพยายามของนางเพื่อทะลวงผ่านกำแพงกั้นระหว่างเขตแดน และยุ่งเกินกว่าที่จะวอกแวกได้ ท้ายที่สุดนางก็ยังคงนำหน้าเขาก้าวใหญ่อยู่ดี ซูเฉินถอนหายใจ แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ดวงตาของซูเฉินได้รับการฟื้นฟูแล้วช่วงเวลาที่ครั้งหนึ่งเขาเคยสูญเสียไปจะกลับคืนมาในเวลาไม่นานภายในหนึ่งปีเขาจะสามารถบรรลุเข้าสู่ด่านก่อเกิดลมปราณได้อย่างแน่นอน ในขณะที่ครุ่นคิดซูเฉินก็ยังคงเฝ้าดูฝึกฝนของกู่ชิงลั่วอย่างใกล้ชิดตอนแรกเขารู้สึกเบื่อและดูอย่างไม่ตั้งใจนักอย่างไรก็ตามเมื่อได้เฝ้าดูไปสักพักซูเฉินก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติณตอนนี้ขณะที่กู่ชิงลั่วกำลังฝึกฝนด้วยการโคจรลมปราณ และปล่อยให้มันไหลผ่านไปทั่วร่างของนางเพื่อชำระล้างร่างของนางเองด้วยพลังปราณ นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่อย่างใดปัญหาคือเมื่อซูเฉินมองไปที่กู่ชิงลั่วดูเหมือนว่าเขาจะสามารถมองเห็นการไหลของกระแสปราณที่ล่องลอยอยู่แถวแถวจมูกของนางเมื่อนางหายใจเข้าออกได้ สิ่งที่กู่ชิงลั่วสูดเข้าไปคือปราณต้นกำเนิดสีขาวแต่ลมปราณที่นางหายใจเอาออกมานั้นดูจางกว่าตอนที่สูดเข้าไปมาก บางสิ่งบางอย่างยังคงอยู่ในร่างกายของนางในระหว่างที่โคจรลมหายใจเข้าออก นั่นคืออะไร พลังต้นกำเนิด ซูเฉินไม่รู้ ยามนี้ร่างซูเฉินกำลังสั่นเทากับการค้นพบของเขา ซูเฉินรู้ดีว่าพลังต้นกำเนิดนั้นไม่อาจมองเห็นได้เช่นเดียวกับอากาศแม้ว่าทุกคนจะรู้ว่ามันมีอยู่จริงแต่พวกเขาไม่มีทางที่จะสัมผัสหรือรับรู้ถึงมันได้ แต่ตอนนี้พลังปราณเหล่านี้กลับปรากฏขึ้นในสายตาของซูเฉิน แม้ว่ามันจะค่อนข้างคลุมเครือและมองเห็นยากแต่ก็ยังมีอยู่ตรงนั้น ยิ่งไปกว่านั้นซูเฉินรู้สึกว่าสายตาของเขาสามารถมองทะลุผ่านผิวหนังและเห็นอะไรได้มากกว่าเดิม เพราะดูเหมือนว่าเขาจะสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับกระบวนการการไหลของลมปราณหลังจากเข้าสู่ร่างกายของกู่ชิงลั่วได้อย่างไรก็ตามกระบวนการที่ว่านี้เดี๋ยวก็พร่ามัวเดี๋ยวก็ชัดเจน มันดูเหมือนภาพลวงตามากกว่าความเป็นจริงหากไม่ใช่เพราะภาพลวงตานี้จะหายไปเมื่อพ้นจากบริเวณช่วงลำคอของกู่ชิงลั่วซูเฉินคงไม่มีทางพิสูจน์ได้ เสื้อผ้าได้ขัดขวางวิสัยทัศน์ของซูเฉิน มันเป็นความโชคร้ายของเจ้าที่ได้มาพบเจอกับข้า เพราะข้าจะนำความทุกข์มาให้เจ้าทว่ามันเป็นโชคของเจ้าที่ได้พบเจอกับข้าเช่นกัน เพราะข้าจะมอบอนาคตที่ไร้ขีดจำกัดแก่เจ้า ให้ข้าได้เปลี่ยนแปลงสายตาของเจ้า พวกมันจะช่วยให้เจ้าได้เห็นรูปลักษณะที่แท้จริงของโลกใบนี้ ให้ข้าได้เปลี่ยนแปลงสายตาของเจ้า พวกมันจะช่วยให้เจ้าได้เห็นมากยิ่งขึ้น ช่วยให้เจ้าได้เห็นมากยิ่งขึ้น เห็นมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น คำพูดของขอทานชราดังก้องในหูของซูเฉินเหมือนเสียงฟ้าร้อง ดวงตาของซูเฉินเริ่มเปล่งประกาย หากจะให้พูดก็ต้องกล่าวว่าความเชื่อมั่นของซูเฉินที่มีต่อคำพูดของขอทานชราในอดีตนั้น เป็นเพราะมันคือความหวังสุดท้ายท่ามกลางความมืด และสิ้นหวังของเขาเท่านั้น เมื่อยืนยันได้ว่าครึ่งแรกของคำพูดนั่นไม่ใช่ของปลอม ความจริงในครึ่งหลังของคำพูดของขอทานชราก็ได้เริ่มปรากฏออกมา ขอทานชราไม่เคยโกหก ขอทานชรานั่นไม่ได้ทำให้ซูเฉินตาบอด แต่ขอทานชราเพียงแค่เปลี่ยนแปลงดวงตาของเขา ทำให้ดวงตาคู่นี้ลึกลับยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่พวกมันเข้ามาอยู่ในร่างกายของซูเฉินนานกว่าสามปี ในที่สุดพวกมันก็ปรับให้เข้ากับร่างของซูเฉินและเริ่มใช้งานได้แล้ว ความขมขื่นได้สิ้นสุดลง และความหอมหวานก็มาถึงในที่สุด การต่อสู้กับหลินเซี่ยทำให้ซูเฉินผลาญพลังทั้งหมดของเขาไปมาก อีกทั้งด้วยอาการที่สาหัสมันเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วที่สามารถคงสติเอาไว้ได้จนถึงตอนนี้ ในเมื่อตอนนี้ซูเฉินได้มาถึงสถานที่ที่ปลอดภัย เขาจึงได้รู้สึกผ่อนคลายและหมดสติลงไปตามธรรมชาติ ซูเฉินเป็นลมไปอย่างง่ายดายจนทำให้กู่ชิงลั่วรู้สึกตะลึงงันนี่นี่ทำไมเจ้าถึงได้เป็นลมไปก่อนเล่า เจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลยว่าจะทำอย่างไรต่อแล้วยังอาการบาดเจ็บของเจ้า คุณหนูของตระกูลกู่ที่ยิ่งใหญ่ย่อมไม่เคยดูแลใครด้วยตัวเองมาก่อน ทันใดนั้นก็กลับมีผู้ป่วยบาดเจ็บสาหัสตกมาอยู่ในมือของนางส่งผลให้เด็กสาวได้แต่ชะงักค้างด้วยความลังเล และไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร แม้ว่าจะไม่เคยดูแลคนอื่นๆ แต่นางก็ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ และได้รับบาดเจ็บอยู่เสมอ บาดแผลที่ซูเฉินได้รับนั้นเป็นบาดแผลภายนอกทั้งหมด ดังนั้นแม้ว่ามันจะดูสาหัสแต่การรักษาพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหลังจากเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องสักพักกู่ชิงลั่วก็สงบลง และครุ่นคิดว่าควรจะทำอย่างไร กู่ชิงลั่วกัดฟันของนางแล้วฉีกเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของซูเฉินออก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เผชิญหน้ากับร่างเปลือยเปล่าของผู้ชายนางไม่สามารถหยุดหน้าแดง และการหายใจติดขัดจากความอายได้เลย โชคดีที่เหล่าบาดแผลอันน่ากลัวนี่จึงช่วยดึงให้สติของกู่ชิงลั่วกลับมาอย่างรวดเร็ว กู่ชิงลั่วหยิบกระปุกขี้ผึ้งหกหม่วงประจวงตระกูลของนางออกมาและจุ่มนิ้วลงไปก่อนทาลงบนแผลเบาๆทีละแผลขี้ผึ้งหยกม่วงนี้เป็นยาสูตรลับของตระกูลกู่มีประสิทธิภาพในการรักษาบาดแผลภายนอกหลังจากทาลงไปบนบาดแผลมันจะช่วยห้ามเลือด และยังบรรเทาอาการเจ็บปวดลงเล็กน้อย ขณะที่นางกำลังทานยาให้ซูเฉินอยู่ นางก็ได้ยินเสียงคนรับใช้ดังขึ้นที่ด้านนอกห้องคุณหนูยามสองคนจากตระกูลหลินต้องการพบท่าน พวกมันมาที่นี่ด้วยเหตุอันใด กู่ชิงลั่วถาม สาวใช้ตอบว่าข้าได้ยินมาว่ามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในป่าเล็กๆใกล้ทะเลสาบสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลหลินเสียชีวิตลงที่นั่น อะไรนะ กู่ชิงลั่วสับสนเป็นฝีมือใครกัน ข้าเองก็ยังไม่ทราบอย่างไรก็ตามยามจากตระกูลหลินกล่าวว่าศพยังคงอุ่นอยู่พวกมันคาดว่าฆาตกรเพิ่งจะจากไปและเพราะมีรอยเลือดเหลือทิ้งไว้ ดังนั้นพวกมันจึงได้ติดตามออกมาจากป่าตลอดทางมาจนถึงที่นี่พวกมันจึงอยากถามคุณหนูว่าท่านได้พบเห็นอะไรบ้างหรือไม่ กู่ชิงลั่วตอบกลับไปว่าบอกพวกมันไปว่าข้าไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้ข้ากำลังฝึกฝนอยู่ไม่สะดวกที่จะถูกรบกวนให้พวกมันไปหาดูที่อื่น เจ้ากะสาวใช้จากไปอย่างรวดเร็ว ยามของตระกูลก็จากไปเช่นกันไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะพวกเขากลัวตัวตนของกู่ชิงลั่วหรือเพียงแค่เชื่อคำพูดของนางกันแน่ เท่านี้กู่ชิงลั่วก็สามารถรักษาบาดแผลของซูเฉินต่อได้แล้ว หากเจ้าต้องการจะมาเจ้าก็แค่มาจำเป็นต้องไปฆ่าคนจากตระกูลหลินด้วยหรืออย่างไร กู่ชิงลั่วบ่นพึมพำในขณะที่นางดูแลซูเฉินไปด้วย อย่างไรก็ตามการที่คนตาบอดเช่นเจ้าก็ยังสามารถฆ่าคนได้ช่างเป็นอะไรที่หาได้ยากเสียจริง ระหว่างที่คุยกับตัวเอง นางก็ปิดแผลร่างของซูเฉินด้วยขี้ผึ้งรักษาไปด้วย บาดแผลจากมีดสั้นนั้นง่ายต่อการรักษาทว่าสำหรับแขนขวาที่หักของเขามันค่อนข้างจะยาก แขนของซูเฉินหักลงด้วยแรงบิดของหลินเซี่ยการแตกหักแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถรักษาด้วยยาได้กระดูกจะต้องได้รับการจัดเรียงให้เข้ารูปเสียก่อนจากนั้นใส่เฝือกดามไว้มันต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นฟูยาที่ดีสามารถช่วยได้แค่ลดระยะเวลาในการพักฟื้นเท่านั้นมันไม่ได้ช่วยในการจัดตำแหน่งกระดูก การปล่อยให้กระดูกจัดตัวเองแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อฝึกไปถึงในระดับที่เนื้อกับกระดูกสามารถงอก และสร้างใหม่ได้ในสถานการณ์นั้นเราสามารถเอากระดูกที่หักออกแล้วงอกกระดูกใหม่ขึ้นมาแทนที่ซึ่งจะช่วยทำให้กระบวนการรักษาง่ายมากยิ่งขึ้น กู่ชิงลั่วไม่มีประสบการณ์ในการรักษากระดูกหัก นางทำได้เพียงแค่กัดฟันทน และช่วยให้ซูเฉินจัดกระดูกของเขาใหม่ตามปกติแล้ว ในช่วงเวลานี้มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดข้อผิดพลาด และต้องจัดใหม่ทั้งหมดอีกครั้งนับเป็นปาฏิหาริย์ที่นางไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด จนสร้างเสียหายอย่างถาวรกับแขนของซูเฉินในขณะที่นางพยายามหามุมที่เหมาะสมเพื่อจัดแนวกระดูก หลังจากการพยายามอย่างหนักกู่ชิงลั่วก็ประสบความสำเร็จในการเข้าเฝือกแขนขวาของซูเฉินทุกอย่างถูกจัดวางได้อย่างเหมาะสม เมื่อมองดูผลงานของตัวเองแล้ว กู่ชิงลั่วก็รู้สึกพึงพอใจอย่างมากตอนนี้ข้าก็เป็นคนที่รู้วิธีรักษาความเจ็บป่วย และบาดแผลแล้วน่าเสียดายที่เจ้าได้รับบาดเจ็บมาน้อยเกินไปข้า จึงไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถในการชุบคนตายให้กลับมามีชีวิตได้อีกของข้า ก่อนหน้านี้กู่ชิงลั่วเคยบ่นว่าบาดแผลของซูเฉินสาหัสเกินไปทว่ายามนี้นางกำลังจมอยู่กับความกระตือรือร้นในการช่วยชีวิตคนทำให้รู้สึกว่าแผลของซูเฉินนั้นเบาเกินไป และไม่เพียงพอที่จะให้นางแสดงความสามารถทั้งหมดออกมา สำหรับแผลที่ถูกแทงทั้งหมดนั้นถูกทาด้วยขี้ผึ้งหยกม่วงในขนาดที่สามารถรักษาคนได้ถึงสิบคนเช่นเดียวกับการจัดแนวกระดูกใหม่ที่ใช้ความพยายามไปทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าคุณหนูกู่ผู้นี้ย่อมเมินประเด็นยิบย่อยเหล่านี้ไปโดยปริยาย